สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone นะวันนี้ก็มาอยู่กับ deck ที่คุณขอเข้ามานั่นคือ เดธไนท์ โรคระบาดนะครับ ซึ่งเหมือนกับคลิปที่แล้ว แต่ว่ามันเป็นสีเขียวล้วนครับคราวนี้นะ เพราะว่าคราวที่แล้วผมทำเป็นสีเขียวแล้วก็ใส่สีแดงนะครับ คราวนี้จะเป็นเขียวล้วนนะครับ ก็ที่จะแตกต่างจาก deck แล้วก็จะมีใบสำคัญสำคัญสองใบนั่นก็คือพละกำลังจากสุสานนะครับที่ใช้สามเขียวนะร่ายสี่นะครับ ใช้ศพห้าศพนะครับ เพื่อเปลี่ยน เป็นมอบพลังโจมตีบวกสามให้ minion ทั้งหมดนะครับ จากที่ตอนแรกเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับ เป็นเพิ่มสามนะ ส่วนอีกใบหนึ่งก็คือตัวนี้ครับลอร์ดเมโรการายแปดและเก้าเจ็ดคำรามสู้ศึกปลุกศพของคุณทั้งหมดเป็นโกเลมผีดิบหนึ่งหนึ่งที่มีจู่โจมนะครับ มอบสองสองให้โกเลมผีดิบหนึ่งตัว ต่อแต่ละตัวที่ลงสนามไม่พอนะครับ ก็จะเป็นตัว big turn ของเรานะครับ ให้กับ deck นี้ ที่เหลือก็เหมือนเหมือนเดิมกับ deck ที่แล้วครับแต่ deck นี้จะเน้นตีมากกว่านะไปลองลุยกันเลยดีกว่านะครับ
พบกับ Malfurion Stormrage
ข้าต้องปกป้องธรรมชาติ เจ้าจะต้องเจ็บปวด
ผู้พิทักษ์ล่ามโซ่ออกไปก่อนนารูเบียนวอร์มการ์ดก็ออกไปก่อน ได้เนโครแมนเซอร์สนามรบมานะครับ โอ้โหได้อาวุธสองอัน
ตายไม่เคย
ตีครับอย่าไปแคร์ เอาโรคระบาดไป คอย เร่งจั่วให้เราซะด้วยโอเคมาเลยครับ
คนตายจงรับใช้
ลงอย่างเดียวครับไม่สนนะ จะทำอะไรก็ทำนะครับ
อย่าเอาเทียนไป
ไม่ได้ บังอาจ พร้อมรับคำ
มา เจอยุยุ ขุดครับเชิญ ขุดครับเชิญเดี๋ยวผมจะลงคนเลี้ยงฮอกสไตเดอร์เลยนะไม่สนแล้วนะครับ ค้นพบเวทธรรมชาติไป ยิงทิ้งไม่แคร์ครับไม่แคร์ ให้จูอีก thank you โอ้โห ของดีมาแล้ว
เราต้องดูแลพวกมันให้ยิ่งกว่าที่เคย
ตีครับ เดี๋ยวเราจะลงนารูเบียนสวอมการ์ดทับทับทับ ค่ายากด้วยนะครับ ตูดห้านะ มีโล่อยู่ด้วยนะครับ ถ้าบวกพลังโจมตีแล้วตีเข้ามาก็ไม่น่าจะตีถึงตัวนี้
เราต้องการแก้แค้น
ความงามไม่ได้อยู่ที่เกล็ดหุ้ม
โนผิดอัน
อย่าจับขนมันนะ
ตีตีดิครับ เธอน่าใช้เลยก็ได้ครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีศพห้าศพนะครับ หก เอาไง เพิ่มมานาเหรอ
เวลาไม่เคยคอยผู้ใด
เอาตีดิ อีกศพเดียว เออ
มือข้าเต็มแล้ว ใช่
ตายไปซะ
ของข้า
ทำอะไรครับท่าน เรียบร้อยได้คอมโบเหรอ ปั๊บปะเบอผ่านไปหนึ่งตา
คิง
เจอกับ
พบกับแม็กนี่
วอริเออร์
เจ้าจะได้เห็นโทสะของไททันฟอร์จ เจ้า
เล่นได้ครับมือโอเคอยู่มีเฮลยาด้วยมีอาวุธด้วยนะครับไม้เท้า
ต้องเจ็บปวด
turn สองบีเวทมนต์ครับก็ดีครับหลีกเลี่ยงการที่เราใช้มากระท่าแล้วจะได้จั่วเวทนี้แล้วเดี๋ยวได้มอบให้เขาไป turn หนึ่ง turn สองอาจจะพลังฮีโร่หรือไม่ก็ใช้ใบนี้นะครับยิง minion จั่วได้มาคาท่าเยี่ยมเลย ตีก่อนแล้วครับ ค่อยๆจิกไป จิกหน้าไป ถ้าจั่วได้ minion ก็จะดีเลยครับอย่างคราเดียสทรมานขึ้นมือก็จะแจ๋ว
ต้องรีบลงมือแล้ว
ไม่ได้นะครับงั้นก็พลังฮีโร่ไป เพิ่มศพไปในตัวนะครับอันนี้ตายเพิ่มศพ ต้องการห้าศพนะ ถือไว้ turn สี่เฮลยา เฮลยาก็เหมือนเดิมครับสับโรคระบาดสามแบบนะครับเข้ามาใน deck แล้วก็ต่อจากนี้นะครับทุกครั้งที่เขาจั่วได้โรคระบาดก็จะสับโรคระบาดเข้าไปใน deck อีกหนึ่งใบ รายสามมาโลมิเนียนเปล่าไม่เอาจั่ว minion ครับ minion ตัวใหญ่นะครับ ได้ buff ไปด้วยโอซิลวานัสนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับตีครั้งเผื่อได้ใช้ประโยชน์นะครับถือไว้ก่อน ที่แน่ๆเฮลยา turn ห้าฮามากาท่าเลย จั่วการ์ดเพิ่ม ขุด แล้วก็ลดค่าร่ายนะครับสำหรับจากเบื้องลึกนะการ์ดเวทมนต์ร่ายสาม ลดค่าร่ายของการ์ดห้าใบล่างสุดของ deck ลงสองแล้วก็จั่วแล้วก็ขุดยังไม่จั่วขุดเฉยๆ ผ่านไป ผ่านสิมานาหมดเออนี่ครับโดนไป
เจ้าได้รับทัณฑ์ทรมานชั่วนิรันดร์
เอาเฮลยาไปรับประทาน เพิ่มเกราะ
มีอันที่ขนาดใหญ่กว่านี้ไหม
ลงมินเนี่ยนจั่วการ์ดสองใบ เอาไปกินครับ เอาไปกินครับ สับไปอีกสองใบ อือหือ ลงครับ มากาชา
กริมโทนไม่ทนฟังเสียงเจ้ามานานพอแล้ว
เออ ใบนี้ไปให้เขานะครับ เสียดาย สับไปอีกครับ ได้เวทเราไปหนึ่งใบนะครับ สำหรับจมไปพร้อมเรือ เอ้า ไม่ตายอ่ะ เล่นผิดหรือเปล่า อือหือ ไม่รู้หรอกครับ ลงกะ
เจ้าไม่อาจถูกมัดความตาย
ไม่ผ่อนปรน
ตี ตัวนี้นะครับ เมื่อจบเทิร์นใช้หนึ่งศพนะครับ เรียกหนึ่งสามออกมา ตัวนี้ก็เคลียร์ยากด้วยนะครับ แปดห้า มีมินเนี่ยนสี่ตัวบนสนาม ตัวนี้ไม่กลายเป็นศพนะฮะ อ่าฮะ มาดิครับ กูที่ไหนล่ะ โดนตีอีกห้านะครับ มีสี่ศพ สี่ศพ ไม่รีบลงก่อนดีกว่า หาเวทมา
รวนลงทัน
ตีหน้าไปครับ เหลือเจ็ด <coughs> ยังไงดี มีนี่สาม damage นะครับ เมื่อกี้เรา buff ด้วยนะครับ จากการ์ดที่เราหาได้จากเนรูเบียนนะครับ ตัวนี้ก็ได้ลงมาเป็นสามห้านะครับ สามตัว แจ่มๆ ยังมีนี้ด้วยนะครับ พละกำลังจากสุสานในการ buff บวกพลังตีเข้าไปอีก เหลือเจ็ดไม่น่ารอด ต้องล้างบอร์ด
ต้องรีบลงมือแล้ว เจ้าไม่อาจผูกมัดความตาย
สี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคตายไป
มาใช่ในนามของข้า
เรียบร้อย ปับปะเบอผ่านไปสองตาอย่างง่ายดายนะครับต่อกันเลย พลังฮีโร่อัปเกรด
ความแข็งแกร่งมีหลายรูปแบบ เจ้าจะต้องเจ็บปวด
จั่วข้าไล่หนึ่งมา โอ้ลิชิตไม่มานะครับไม่เป็นไร มีคอยนะครับเดี๋ยวใช้คอยลงคาเดียสทรมานี่อะไรครับเนี่ยเรียกกูสองหนึ่งบุกทะลวง พังฮีโร่เขาก็โหดเหมือนกันนะ ที แอน สองใบ อย่าไปแคร์ครับ
เจ็บแค่ไหนก็ไม่เท่าโรคร้ายของเจ้า
มาเดทีแอนน่ะ กลัวที่ไหนล่ะ มียั่วยุ
คนตายจงรับใช้
เจ็บปวดเหมือนข้า
พร้อมรับ
นะ ป้องกันตัวนี้ก่อน อือหือ เก็บอันนี้ไว้เลยนะครับได้ใช้แน่ๆ ตีแมงนี่เหรอตีหน้าดีกว่า ยังไงโกตัวนี้ก็น่าจะตายแล้วนะครับไม่น่ารอด
ขอให้มันเบ่งบานไปชั่วนิรันดร์
มาเถอะ ตีหน้าเข้าไป เพิ่มศพไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะได้ใช้แน่นอน
ทุกชีวิตประสานกลมเกลียว
ดิน
ตายแล้วดีนะ
ไป ระเบิดไปซะ ดีนะครับที่เก็บไว้นะเวทตะกี้ไม่งั้นคงแย่ไปแล้ว ก็เข้ามาโธ่ มาแล้วครับฮากาธานะจั่วหน่อย
เผ่ากริมโทเทมทนฟังเสียงเจ้ามานานพอแล้ว
โอ้โหเวทขึ้นมือเขาสองใบให้ตายเหอะ หนึ่ง สองเลยทีเดียว สามใบ โอลิชิต
คนตายจงรับใช้
พร้อมรับคำ
สวยครับตานี้นะครับ เวทสามใบของเรานี่ขึ้นมือเขา
เราต้องดูแลพวกมันให้ยิ่งกว่าที่เคย
ไปครับโดนไป
ตายแล้วดีนะ
โอ้ holy shit เอ่อ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ข้าเก็บคืนให้
อืมฆ่าได้สองตัว หกสี่ยี่สิบสี่
เจ้าไม่อาจถูกมัดความตายรวนลงทัน เจ้าไม่อาจถูกมัดความตาย
ข้าเก็บคืนให้
วิ่งหาคนช่วยอย่าจับผลมันนะ
จบเทิร์นครับ สิบแปดนะไม่เป็นไร หมดแล้วนะครับน่าจะเป็นก๊อกสุดท้ายของเขาแล้วนะครับ ถ้าเราเอาตัวรอดจากตรงนี้ไปได้แล้วก็น่าจะจบแล้ว
ขอให้มันเบ่งบานไปชั่วนิรันดร์
ตายแล้วดีนะ
เพิ่มศพให้เยอะที่สุดครับแล้วก็ไป
ใส่โลกนี้
จบเทิร์นครับ ขุดอะไร อ้อมกอดธรรมชาตินะครับ จะเหลืออะไร มาดิครับ สิบเก้านี่สิบเก้านะเนี่ย ไม่ฆ่าเหรอ เออ เฮ้ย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  สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองว่ะ
เจ้าไม่อาจผูกมัดความตาย
หก สี่ห้าหกเหลือหนึ่งเอาค่ายสักตัวเพื่อความชัวร์ วัดดวงกันไปครับ เราเหลือหนึ่งนะถ้าเขาตีหมดนะครับ เขาก็จะตายเหมือนกัน วัดกันที่ตรงนี้แหละ มีบัฟหรือเปล่า เรียบร้อยครับเสร็จเรา ดูแตกไปซะนะครับ นี่ขนาดซวยนะ
บททดสอบจบลงแล้ว
เวที่เราจั่วนี่ให้เขาหมดเลยนะ ปั๊บปะบะ จบลงไปแล้วนะผมสามตานะครับแล้วใครมาปิดไฟเนี่ย <laughs> โอเคครับเจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ